สวัสดีครับผมเต้นสุสีเมอร์นะครับวันนี้ผมจะมาสอน ฟาร์ม gem โดยใช้ Elf Camp กับ อ่าตัว Ace Pilot นะครับ ก็มันมีคอมเมนต์คอมเมนต์นี้นะครับ ซึ่ง ตอนแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะใช้ไม่ได้ แต่สรุปแล้ว ประสิทธิภาพก็ใช้ได้อยู่เหมือนกัน เผลอๆอาจจะดีกว่า แต่ผมไม่สามารถ บอกได้ว่าตัวไหนดีกว่ากัน แต่ว่า Elf Camp ก็ใช้ได้ มันใช้แทนกันได้อยู่ ในส่วนด่าน ไม่ไม่ไม่ใช่สองด่านนี้ที่ผมจะมาสอนนะแต่จริงๆนะสูตรนี้ใช้ได้แทบทุกด่าน แต่คุณโอมไม่ใช่ไม่ใช่ด่านสองด่านนี้ด้วย สูตรนี้ใช้ได้แทบทุกด่านเลยครับ แต่ก็คุณก็ต้องวางตัว Ace Pilot ดีๆหน่อย แล้วก็หรือไม่ก็ไอตัวเครื่องบินนั่นแหละ แต่อันนี้รอด่านก่อน เออด่านสั้นไปหน่อย ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ Nether สักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครประยุกต์ใช้ได้ผมก็แนะนำว่าให้ประยุกต์ใช้แล้วกันนะ ใช้ ที่วางเดียวกันกับ military base military เนี่ย black military base เลย คือใช้ที่วางเดียวกันแบบเลย ที่ที่วางเดียวกันก็คือวาง Ace Pilot ตรงนั้น กับที่อานี่มี ผมจะสอนด่านนี้ด่านนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าควรวางเครื่องบินตรงไหน แต่อันนี้ นี่ <laughs> ด่านที่ ด่านที่เอ่อไม่ค่อยมีคนคิดจะฟาร์มด่านนี้ ส่วนใหญ่แล้วคนเขาจะไปฟาร์มด่านนี้กันไง แต่ว่าถ้าเกิดคุณมี Elf Camp คุณสามารถใช้ด่านนี้ได้และชิลมาก เริ่มแรกนะฮะ ผมจะวางเครื่องบินตรงนี้ แต่ว่ารอ skip รอบนึงก่อน ง่ายๆเลย ผมบอกตามตรง แต่พอให้มันเหลือที่ว่างที่จะวาง Ace Pilot ตรงนี้ด้วย เพราะเราต้องแนะนำว่าให้วาง Ace Pilot ประมาณหกตัว ใช่หกตัวเลย โอเค สุดง่ายๆฮะ รอกด skip ปึ๊บ ทีนี้วาง Ace Pilot ตรงนี้ แล้วมันก็จะเหลือที่วาง Ace Pilot เพิ่มอีกหนึ่งตัว แล้วก็รอ skip อีกรอบ เอาเมาส์เตรียมนะนี่กดปึ๊บอัปเกรด อัพจนอัพ Ace Pilot จะถึงเลเวลสองแล้วเราก็วาง Elf Camp เลย ถ้าใช้ Elf Camp ง่ายกว่าผมผมส่วนตัวนะ อืม ส่วนตัวผมใช้ Elf Camp ฟาร์ม gem ง่ายง่ายกว่า อือฮึ ถ้าเกิดมีตัวหลุดพวกคุณไม่จำเป็นที่ต้องไปสนใจเราวาง Elf Camp กัน สำหรับ Elf Camp นะครับวางแค่อันเดียวก่อน แล้วก็เน้นอัพจนถึงเลเวลสามเพื่อเอา Bomber Elf มันระเบิด ไอ้พวกตัวล่องหนนะนะ มันมันใช้ดีกว่าที่คิด บอกเลย เน้นอัพที่เลเวลสาม แล้วเราก็ต้องอ่ารีบ skip ด้วย ก็จะ อือฮึ โอเค เลเวลสามมันจะแพงหน่อยแต่ว่า ไม่ได้หนักหนาอะไรขนาดนั้นน่ะนะ ทำไมโหมด hardcore ไอ้พวกตัวที่มัน drop candy cane มันออกมาเยอะผิดปกติ จริงๆถ้าจะฟาร์ม candy cane ที่ฟาร์มในนี้ก็ได้ด้วยนะเอาจริง เห็นไหม โอเค เจ็ด skip อีกสักสองสามรอบ ห้องนี้ก็ชนไม่ใช่ไม่ใช่เบาๆนะถึงแม้จะเห็นเลือดแปด snowball snowball elf อยู่ไหนนี่ เลือดสิบสองเลยแต่มันแต่มันวิ่งเร็วเกินไป เห็นไหมเลือดสิบสอง ใช้เวลาออกเร็วกว่า military base เยอะ แต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันสแปมได้ห้าตัวไงไอ้นี่วางได้แค่สอง ต้นเกมยากอยู่แหละ โอเคครับเรียบร้อยละ ยี่สิบห้าวิฮะรอไป ทันอยู่แล้วไม่ต้องกลัว skip ไปรัวๆเลย พอวางอัพเวลสามเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับให้มาวาง Ace Pilot อีกตัว ตรงนี้ หรือไม่คุณก็จะสลับที่นิดๆหน่อยๆก็ได้นะ ก็แค่วาง Ace Pilot ให้ครบหกตัวเพื่อความชัวร์ รออีก Elf Bomber Elf มันมาวิ่งแล้วก็ระเบิด แล้วก็ end of end of the เอ่อ invisible เลยนะฮะก็ลองหนนั้น ตูม เหลือเลือดสี่รอเอลฟ์ประเดินชนเห็นไหมง่ายมาก ที่ผมใช้ด่านนี้ไม่ใช่อะไรคือ ก็ ทางมันยาวดีไง แค่นั้นแหละ อืม ใช่ ง่ายมาก อัพไปเอลไอ้ Bomber Elf ออกมา จบเลย จริงๆคุณก็ต้องวางเครื่องบินเพิ่มหน่อยเอามาเอามาบึ้ม ไม่ใช่ไม่ใช่พวก lead นะไอตัว lead บอสอะเอามาบึ้มเกาะมันสักนิดนึง มันบางทีมันก็ นะพี่น้อง บางทีมันก็จะหลุดบ้างนะ บอลลูนอยู่หรอ ไม่ใช่ lead บอสเหรอ wave นี้ ไม่น่า อือฮึ wave นี้ไม่ใช่ แล้วก็วาง Ace Pilot เพิ่มเลยนะฮะอีกสี่ตัวเวลสอง Elf Camp มันถูกมาด้วยแหละ อืม มันเลยออกจะใช้ได้ดีกว่า เล็กน้อยถึงปานกลาง อือฮึ เออ แล้วก็ไอ้ Bomber Elf ก็สามารถระเบิดไอ้พวกนี้ให้หายไปได้ ตูม หายหมดเลย ดี มันไม่ได้มีแค่ชนอย่างเดียว มันมีระเบิด เอ ดูนะ เบรกเกอร์ เลือดห้าสิบ บวกกับไอ้ตัวที่มันแตกออกมาเลยเลือดยี่สิบ ตัวละเจ็ดสิบ ดูกิฟบอมเบอร์ฮะ เอ้ย บอมเบอร์ บอมเบอร์เอล กิฟบอมเบอร์อะไรล่ะ อันนั้นมันตัวเลื่อน เลื่อนบิน เดี๋ยววางเพิ่มก่อน เห็นไหม หายอ่ะ หายเลยอ่ะ ดีมากเลย มันไม่เหมือนรถไง ใครที่จะฟาร์มอ่ะ ใครที่คิดจะฟาร์ม gem นะ ตัวนี้ก็เป็นคำตอบที่ดี ถึงแม้มันจะไม่เร็ว แต่ก็ถ้าเกิดคุณประยุกต์ใช้ดีๆ ซึ่งคุณสามารถอัปเกรดวิธีที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ได้แบบ แบบมีวิธีของตัวเอง แต่ว่า แต่ว่าผมสอนอีกแบบหนึ่ง คุณก็ใช้วิธีของคุณก็ได้ ถ้าเกิดวิธีของคุณมันเร็วกว่า แต่ถ้าเกิดมีวิธีที่เร็วของผมเชิญมาแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะ <laughs> เผื่อมี tower ตัวใหม่เข้า แบบ tower hardcore ตัวใหม่อะไร หลังจากนี้คุณก็ auto skip ไปได้เลย หมายถึงว่า auto click ไปตรงปุ่ม ตรงนี้ปุ่ม skip มันจะขึ้นมานะ วันนี้ผมอัดตั้งสองคลิปเลยนะ แล้วก็คลิปก็จะลงรายวันนะฮะ ถ้าเกิดหมดคอนเทนต์ก็จะเปลี่ยนไปลงเสาร์อาทิตย์แทน คอนเทนต์น้อยอะไรวันนั้น เอลออกมาเยอะมากเลย คิดดูสิ ถ้าเกิดเอลไอ Elf Camp อะวางเลยสักห้าตัว กองทัพเอล แบบกองทัพจริงๆ ที่เหลือก็เมกาสโลคงจะไม่ตายหรอก ถึงแม้มันจะไม่ตาย เอ๊ะ ถึงแม้มันจะตาย แต่ก็น่าจะตายพวกลีดละมั้ง เรามีระเบิดนี่หว่า เรา damage ตั้งสามสิบห้า เลือดเท่าไหร่ เลือดน่าจะสิบสี่ใช่ปะ อือฮึ เลือดไอ้บอมเบอร์เอล สิบสี่ อืม ยังไงก็จะชนบ้านเราอยู่แน่นอนนะ ถ้าเกิดผม ถ้าเกิดพวกคุณอยากให้ผมสอนอ่า Military Base กับ Ace Pilot Farm พวกคุณไม่ต้อง เอ่อถามผมก็ได้นะครับ คือห้อง เอ้ย ไม่ใช่ห้อง ช่องอื่นเขาก็สอนไปเยอะแล้วเหมือนกัน มีสอนเยอะมาก ช่องอื่นอ่ะ ผมคงไม่ต้องทำหรอกมั้ง ช่อง จี ดี เอส ไทยก็เยอะอยู่แหละ มั้งนะ แล้วก็ตุ่ม พวกลองหน ตูม หายหมด มันจะจบประมาณเวฟยี่สิบสามนะครับ สำหรับด่านนี้ คุณก็อย่างที่ผมพูดในคลิปนี้บ่อยมาก เชิญเอาไปปรับใช้ได้ตามสบาย คุณน่าจะปรับสามารถปรับใช้สูตรนี้ได้กับทุกด่านเลยแหละ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ บาย